คลิปนี้เราจะพาไปรู้จักพี่ๆ mentor ทีม Business กันบ้าง ส่วนใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้ว อย่าลืมไปดูกันนะ
สวัสดีครับพัตเตอร์นะครับจากทีม Financial Market ครับ
สวัสดีครับ ชื่อแทนครับ ทีม Social Media and Digital Content Management ครับ สังกัด Marketing ดูแลน้องๆ ทีม Hybrid Content Creator ครับ
สายงานของเราหลักๆจะดูแลลูกค้ากลุ่มนิติบุคคลหรือลูกค้าบริษัทนะครับเราก็จะคอยให้คำแนะนำกับวิธีการป้องกันความเสี่ยงเรื่องค่าเงินกับอัตราดอกเบี้ยนะครับถ้าน้องๆมาได้ฝึกงานกับแผนก Financial Market จริงๆเนี่ยก็จะได้เข้าใจว่าตลาดการเงินเนี่ยบนโลกแห่งความเป็นจริงเป็นยังไงบ้างแล้วก็ Financial Market เนี่ยแผนกนี้คือแผนกอะไรและทำอะไรนะครับ
ให้นึกภาพตัวเองเป็นครีเอเตอร์ที่ผลิตผลงานที่มีคนดูหลักล้านนะครับ ทีมของเราเนี่ยมีหน้าที่ในการเปลี่ยนเรื่องยากๆ ให้เป็นเรื่องเข้าใจง่าย แล้วก็ทำให้มันสนุกเพื่อเผยแพร่บนช่องทางโซเชียลมีเดียที่มีคนดูจริงๆครับ น้องๆที่มาฝึกงานกับทีมได้ลงมือทำงานจริงๆ ตั้งแต่คิดผลิต แล้วก็เอาไปเผยแพร่ ซึ่งสุดท้ายแล้วหลังจากที่น้องทำงานเสร็จฝึกงานเสร็จเนี่ยน้องก็จะได้ผลงานเป็นพอร์ตติดตัวกลับบ้านไปด้วยครับ
ถ้าน้องๆมี basic knowledge เกี่ยวกับ finance หรือตลาดการเงินมาก็จะสามารถทำให้น้องๆอะสามารถ catch up สิ่งต่างๆในห้องได้เร็วขึ้นครับแต่ถ้าน้องๆไม่ได้มี basic จริงๆอะไม่ต้องห่วงเพราะว่าเข้ามายังไงก็ได้เรียนรู้อยู่แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆสอนได้ครับ
ในการฝึกงานกับทีมนะครับทักษะที่น้องๆต้องมีก็คือความคิดสร้างสรรค์ มีความสามารถในการสื่อสาร ทักษะในการเล่าเรื่องถ่ายคลิปวิดีโอ ตัดต่อคลิปวิดีโอได้
ครับก็ต้องขยายความก่อนว่าการทำงานใน financial market นะครับคนทำงานจริงๆเนี่ยต้องมี license ด้วยฉะนั้นน้องเองอาจจะไม่ได้คุยกับลูกค้าโดยตรงนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเพราะเราจะให้น้องๆอะครับสามารถนั่ง attach กับพี่ๆแต่ละคนได้เลยใน daily routine นะครับก็จะเห็นว่าพี่ๆแต่ละคนทำงานอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วเราก็จะมีการจัดเป็น session นะครับให้พี่ๆแต่ละคน rotate มาช่วยอธิบายว่างานแต่ละวันเขาทำอะไรบ้างรวมถึงแผนกข้างเคียงที่เราทำงานด้วยนะครับ
ถ้าเปรียบเป็นหนังเรื่องหนึ่งนะครับ น้องเนี่ยจะเป็นดารานำที่มีส่วนในการเขียนบทถ่ายทำตัดต่อด้วยตัวเองด้วยครับ
การทำงานใน financial market นะครับก็จะมี dynamic ค่อนข้างรวดเร็วนะครับฉะนั้นขอเปรียบเทียบเป็นการฟังเพลงร็อกแล้วกันครับ
พี่มองว่าเป็น T-pop ครับ น้องๆจะเป็นเหมือนบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปที่มารวมกันใช้ความสามารถของตัวเอง ในการสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้เป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมครับผม